นี่แหละจะได้ไต่อึ้งมือแรง
เจ้ารถคอยในสวนน่ะ
มาพบกับพานรุ่นครับ
ผู้เฒ่าเขาแก่พาหากินเป็นแบบนี้แหละครับเบิ่งเอาวิธีการหากินมื้อนี้
โอ้อันนี้พันมาครับพันมา
ต้องพอมันดำยาว
อันนี้พันเขียวครับ ปุ่นพันลอยอันมาครับพี่น้องครับ
จะเว้น
มาเบิ่งกับพ่อใหญ่เขียวครับพันเขียว โอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง ฝนลินฝนลินฝนกำลังรินริน เอาละครับบาทแรกครับผม ทางพุ่นครับทางพุ่นทีมงานทางพุ่นไล่ป่าทีมงานทางนี้ตักป่า โอ้โอ้โอ้ โอ้
ใหญ่ใจดอกป่ะ
ใหญ่ครับผมใหญ่ เออ เอ โอ้ สุดยอดครับทอดสองถุงไปเลย เอานะ เอาแล้วครับตั้งนี่ครับไต่เหาะครับพี่น้องมาลุ้นกัน ทีมงานคุณภาพ อันดับแรกอะไรปลาก่อนเนี่ยครับ ให้ปลามันแตกตื่น เห็นว่าเขาเหาะลงส่วนเนาะเนี่ยนะเอ้ย เอาแล้วครับเอาแล้ว เออ
แข็งแข็งหางแข็งแข็งแต่ดอกวัด
เออบอกยางไงเลยพี่น้อง ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วครับ
เนี่ยที่เดียวเนี่ยว่ายาเป็นสิ พันเขียวน่ะ พันเขียวน่ะ
พันเขียวครับพันเขียว
มันธรรมดาดิเฮ็ดกับ
โอ้
พันเขียวดิ
เฮ็ดกัดสุดยอดปลาก็สุดยอด พี่น้องครับปลาตองเออบอกยางไงเลย
มันมีกับครอบมันเสียงครับงานบอกว่า
เสียมปลาตอง
กิน
วันนะพี่น้องโอ้คุ้มคุ้มมัน ห้อยห้อยห้อยโดดออกได้ เดี๋ยวใส่กระบอกมา ใส่เลียโอ้บอกปลาคอใหญ่เฮ็ดจังไหน โดดออกได้เลยนี่ นะครับพันเขียว ผู้ใดเป็นคนสอนนี่ เฮ็ดกระทุ่งนี่
มาแต่พ่อแต่แม่พุ่นแล้ว
โอ้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ
มาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มันจะเบิดแล้วแหละ
เริ่มจีมดเริ่มจีหายไปแล้วครับ
มันจะมีคนตัดคนเห็ดแล้ว หากินแบบนี้ หากินแบบ อันขี่เรือ
ขี่เรือไอมาสี่คน
ต้องมาครบ
มันต้องมีทีมงานมา มันยังจะครบสูตรนั้นคนเดียวก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้คนนะปลาโดดดึงๆอยู่ วิธีตักก็ตักไต่เหาะครับเหาะก็คืออัน ไม้ที่ มันอยู่ข้างฝั่งครับแล้วปลามันก็อยู่ไปส่วนอยู่คล้ายๆบ้านของปลาครับเขาก็อยู่ไปส่วนเอาข้างใต้ ก็จะมีทีมงานสองคนจากทั้งพุ่น ไล่ปลามาครับพอหอดช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ยกว่าไข่ก็ยกย้อครับ โอ้บรรยากาศสุดยอด เอาแล้วครับ มาแล้วครับ มาด้วยความเร็วครับผม มาด้วยความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว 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 ใกล้แล้วครับ ปลาใหญ่หยิบตื่นบ่ โอ้ ครับ ตรง โอ้ โอ้ ปลาโดดบ่อย่างใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ ต้องใส่ความชำนาญครับผม ภูมิปัญญาชาวบ้านพร้อม อาศัยความชำนาญครับ ประสบการณ์
เดี๋ยวนี้ลงไปตัว
อันมันคนเฮ็ดบ่เป็นนี่ตกเรือได้ครับ
ทำยังไงวะเจ๊
แม่น
ขนาดใหญ่ตัวใหญ่ยกคนเดียวได้
<laughs> บ่อย่างสูงครับ จักเมตรนี่
เอา
จักเมตร
13 ศอก
13 ศอก
ใส่ดังแห ดังแหใส่มัดใส่ไม้ไผ่
บ้านเฮาฮู้เห็นบ่นี่
เห็นหมด
บ้านเฮานี่นะ
บ้านเฮาเห็นหมด เขาหยิบซากันตัวบัดนี้
แต่พอเฮาไปกินอยู่นั่น อันกับหมออ้อย
ครับ
เอาอยู่บ่ บ่ยิงผีเจ้านี่
ไง
นี่แหละครับ ในยุคข้าวยากหมากแพงครับ ชาวบ้านต้องหาอยู่หากิน เนื่องมาจากผลกระทบจากโควิดครับผม เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 มาอีกแล้วครับ รอบสอง อย่าเทือบไม้ไผ่อีกเด้อนั่น เลือดแตกสายเด้อ ต้องชำนาญเติบครับพ่อใหญ่ลอย เอาเนี่ยเยี่ยมพร้อม เอ้ย เอาครับ บั้งสุดท้าย โอ้ โอ้ นะ เอ้ย บ่ได้ บ่ได้
ติดไม้
ช่วงนี้ติดไม้ครับ
ติดไม้ครับ ติดไม้ช่วงนี้ ออกเบิด โอ้ ไอ้ บักใหญ่ครับพี่น้อง
ออกสองตัว ออกสองตัว
ปลาใหญ่พาเข้าใต้ท้องเฮือครับพี่น้อง เลียนเข้าใต้ท้องเฮือเลยไหม ปลาหวานแท้นี่ ปลาหวานมากับปลาฉลาม
นี่เก่งอยู่ ปลาขาวสูตรปลาขาว
ปลาหางนกยูง เบิ่งพุ่นลำ
ปลางูตัวนี้นะ
เบิ่งลำพุ่นพี่น้อง ได้เอาขี้ดินเหนียวปั้นไว้ หัวแล้วหัวอีกเนี่ย โอ้ คือเห็นบักใหญ่ๆ บ่อนอยู่ว่าหั่นนี่ โอ้ ครับ พุ่น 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 ปลาหยังก่อ ปลาขาวสูตร
แม่น
โอ้ ล่อยางยากเลยนี่หมู่นี่
มาเจอกันเลย
ก้างหลายพร้อมพี่น้อง ว่าไง พุ่น บึ้ม ว่าเนี่ยสุดท้ายนี่ต้อง ตีบึ้มบึ้มให้มันแตก ไล่ปลาเขาตำไข่ <laughs> เฮ้ยผู้ใดมากลางไข่ปาดมื้อนี้คือหมานแท้ว่าติ ที่ไหนได้เขาไล่ใส่ มื้อนี้ได้คนละเต็มติ๊กกลับบ้านแท้พี่น้อง เมียยิ้มเปื่อยๆแล้วนั่งถ่ายอยู่บ้านเนี่ย
อ๋อมันคือเป็นจังซี่
มันบ่ถือปองมัน
ไม่ใช่
โอ้ ตกปลาหาปลาในทะเลมา
บ่ได้
พี่น้องครับเป็นยังไงครับผมสุดยอดว่าการตักกะทุ่ง
เครื่องเดือนหรอก
ผมได้เห็นกับตานี่มือนี่แหละสุดยอดเลย ถ้าขนาดครับ ไล่ไปหาพ่อใหญ่เขียว นะครับ ไล่ครับไล่ไล่ ไล่ไม่ก็ไล่ เอาครับไม่ ไอ้พี่น้องโอ้ โอ้ วันนั้นเขาฮอตแล้วบุญ
ได้รอบช้าหน่อยไปช้าหน่อยเฮา
จะเอาอันนั้นมาเลย ไหนเกือบยังไง
กันแม่นต้นใหญ่ละมึง รอเลยวะ
เอ้ย น้ำเขาเรียกเก็บลมพี่น้อง โอ้ สระน้ำไว้
เฮียมันหัว
ครับ
ผมเนี่ยมันกระทุ่งมันผุบ่หยังดอก
ไหลหักไหลเนี่ย ดันเนี่ยดันเนี่ย
เออ
ทำทาหน่อยตัว
โอ้
ทำทายกอะไรตัว โอ้ตอนนี้ได้ยก เดี๋ยวอุ้มซอยเดียว
คนในบ้านหัวเฮาบ่
โอ้โห
บ่เล่นอยู่
ทางนี้ก็หยิเตรียมไรแล้วครับ วันนั้นดวงอาทิตย์กับน้ำโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เจ้าก็บ่สระน้ำบ่อย่างนี้
จ้าแล้วมันก็บุกคืออันนี้ที่ตอนน้ำมันเข้าทั้งดง
เบิ่งดู เบิ่งดู มาลุ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
ยกเยอะเลย
เบิ่งดู
รุ่นนี้เรา
อันนี้หลวง
รุ่นปลา
รุ่นปลาตั้งคนนี้ลมโอ้ย อย่าเฮ็ดแห้งไรเด้อน้ำอยู่เขาเพิ่งน้ำเต็มลำแล้วทางนี้พี่น้องเอ้ย
เอาหัวเขานี่เอาหัวเขาสักเอง
หาทางคอเขาอยู่ หาทางเขาอยู่
ปลาเก่ง
เอาละพี่น้องเอาละไม่ก็ไรวะเนี่ย เอาละเอาละเออเออ
โอ้แกใคร
โอ้ เออ
ปลาหน่อยเต้นออก
จ้าน้ำก่อน
โอ้โอ้
เข้าแล้ว
ผมไงครับผมไงผมไงจอดนะไปต้องพูดในไทยนะ
คือว่าปลาข้าวมาเนี่ย
ปลาเข้าพี่น้องปลาเข้า
ลงมาแล้ว
เออช็อตเด็ดเลยครับ ไปใกล้ๆนะไปใกล้ๆนะ
เห็นปลาข้าวยกมือ
ปลาเข้าพี่น้องโอ้ยไก่บดไก่บดใกล้
น้ำตลาด
เอาได้ซ้ำนี่แหละเอา
โอ้พี่น้องครับพูดเห็นบ่เจ้าพ่ออีเขียวพูด ปลาข้าว แนบลำเลยครับ
กด
นะครับปลาข้าว โอ้นี่นะครับสมปลาข้าว
คันนี้ใกล้ๆคันนี้ใกล้ๆมีตัวใหญ่อยู่เลย
นี่เนี่ย
ถ่ายใกล้ๆนี่
พอ
ไปเถอะไปเถอะไป
ว่าเอาใหญ่ๆอีกที
มาอย่างนี้
ไอ้กลับขึ้น
เป็นไงครับพี่น้องสุดยอดบ่โอ้ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพามา ตักกะทุ่งอีกครับพี่น้องกำลังเคยพบเคยพอครับเกิดมา ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
ถึงเพิ่งบ่
เป็นไงครับม่วนบ่ม่วนก็คอมเมนต์กันได้เด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพามาตักใหม่ครับผม สวัสดีครับลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ครับเดี๋ยวจะพามาตักกันอีกให้เป็นกำลังใจให้กันครับ พวกน่ะตามนี่พวกน่ะตามโอ้ไม่ก็หลายพ่อไม่ปะเนี่ย โอ้ อย่าลืมครับกด Subscribe พร้อม สวัสดีครับ มาพบกับพ่อใหญ่ร้อยครับผม ปลาไหลปลาเหนียวไปเห็นยังกินครับ เอาไปแจกพี่น้องว่าซั่น
พี่น้องกิน
ครับ
พี่น้องบ่มีกินก็ต้องให้กันกินไปคนละโล2 โลไป
โอ้ไปแจก เพราะบ่ได้ซื้อกับข้าวแม่นบ่เพราะบ่ได้ซื้อกับข้าวคาบหนึงคาบหนึงก็หลายบาท
เลี้ยงนั่นก็ เลี้ยงก็จาก แม่น
โอ้นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับผม
แบ่งกันกินบ้านใกล้กันเรียนเคียงกัน
แบ่งกันกิน น้ำใจล้นหลาครับผม เอาไปเฮ็ดส้มก็ได้เด้ไปพักเฮ็ดส้มปลาครับ
เลี้ยงก็ แม่นอยู่
ที่เขาซื้อหากันดีเนี่ยเขาขายตามตลาดครับส้มปลาขาว
นี่เลย
อันนี้แหละครับเอาไปเฮ็ดส้ม นะครับชาวประมง ของบ้านเมฆดำครับผม
ทำปลาร้าก็ดี ตากแดด
เป็นโคกกับเป็นพานลงน้ำกับเป็น ประมง
ลูกประมงสิ
<laughs> ประมง ทำปลาร้าก็อร่อยครับ เฮ็ดอาหารได้หลากหลาย
โอ้ย
ปิ้งกินกับตำส้มก็แซ่บ
มันติดไปเลย
ทอด
ที่ลงน้ำไปหมด
เนาะ
ทอด
ทอดแวะทอด ปลาราดพริกก็แซ่บ เอาละครับพี่น้อง ไว้เขียวครับผม ให้ตากล้องไปกินมาสั่น ตากล้องมาไทย โอ้คนน่ะ
โอ้ยไม่
เอียง
ปลาแยงโอ้ปรากฏแล้วแข้งเงียงใส่คน
<laughs> อีจับ ระวังระวัง นะครับ
เศร้าเลยดิ
อีสานบ้านเฮาครับ
เศร้าเลยนี่บ่ได้
บ่ได้รวยเงินครับแต่รวยน้ำใจครับผม
โอ้มันบ่มีแนวตักเนาะเสียวปะกดแต่ว่า
<laughs> ปรากฏระวังระวัง ครับ โอ้ยพอแล้วว่ะหลายโพด
ถ้า คนนั้นคนพี่น้องอยากปิ้งอยาก สดๆนี่แหละ
ปลาสดๆครับ ไปก้อยเนาะเอ้ย
เดี๋ยวจะเฮ็ดว่า
ตัวน้อยๆสิก้อยใส่หมดแดง พอแล้ววะครับ หลายแล้ว กินบ่หมด อ้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้ย ดี ไป ไป เข้าบ้านพี่น้อง ห้วยรำบางชู